ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วยแคลดีทีพลัสเคทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย ซึโยอิ
สุดอุกอาจค่ะโจรใต้ลอบวางบึ้มรถตำรวจตชดสี่สิบสี่กลางวันแสกๆค่ะทหารควบรถหุ้มเกราะคุ้มกันด่วนค่ะ เรียกว่าเป็นเหตุการณ์สุดอุกอาจค่ะได้เกิดเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดเจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนที่ สี่สี่หนึ่งสอง สังกัดหน่วยเฉพาะกิจตำรวจตระเวนชายแดน สี่สิบสี่ นะที่โรงเรียนบ้านศรีท่าน้ำตำบลทานโตค่ะอำเภอทานโตจังหวัดยะลานั่นเองนะคะซึ่งเป็นเหตุให้เจ้าหน้าที่ค่ะได้รับบาดเจ็บสามนายนะขณะเดินทางกลับจากปฏิบัติภารกิจค่ะ ก่อนไปรับชมข่าวค่ะอย่าลืมกดติดตามช่องทางของเบียร์ค่ะที่ปรากฏอยู่ที่หน้าจอไว้ด้วยนะซึ่งเบียร์ก็จะมาเล่าข่าวนะสรุปประเด็นข่าวในรอบวันของทาง เดอะคริติค ค่ะที่เราได้นำเสนอในวันนั้นนะคะในช่องทางเหล่านี้นะไปติดตามกันเยอะๆจากกรณีที่วันนี้ค่ะวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาประมาณ เก้านาฬิกาสามสิบนาทีค่ะได้เกิดเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดเจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนที่ สี่สี่หนึ่งสอง สังกัดหน่วยเฉพาะกิจตำรวจตระเวนชายแดน สี่สิบสี่ ร้อยชกตชด สี่สี่หนึ่งสอง นะที่โรงเรียนบ้านศรีท่าน้ำตำบลทานโตอำเภอทานโตจังหวัดยะลาค่ะซึ่งเป็นเหตุให้ได้รับบาดเจ็บสามนายด้วยกันค่ะเบื้องต้นทราบว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนทั้งสามนายค่ะได้เดินทางกลับจากตรวจสุขภาพโดยรถเกราะของราชการโตโยต้าวีโก้หนึ่งคันเดินทางมาสามนายนะเมื่อถึงที่เกิดเหตุบริเวณถนนในหมู่บ้านคนร้ายได้กดชนวนระเบิดค่ะที่ฝังไว้ใต้ผิวถนนแรงระเบิดค่ะทำให้รถยนต์พลิกคว่ำเสียหายมีเจ้าหน้าที่ติดอยู่ในรถสามนายค่ะซึ่งก็มีชุดสนับสนุนให้การช่วยเหลือและนำตัวผู้บาดเจ็บออกมาจากตัวรถนะเพื่อนำไปส่งที่โรงพยาบาลทานโตนั่นเองค่ะเบื้องต้นค่ะทราบชื่อทั้งสามนายก็คือดาบตำรวจอิสเรศ อินทรเพชรค่ะไม่รู้สึกตัวสองค่ะสิบตำรวจโทพานุวัฒน์เวชภสารค่ะรู้สึกตัวและสามค่ะสิบตำรวจโทมนพิทักษ์เพชรนุ้ยค่ะไม่รู้สึกตัวนะซึ่งทั้งหมดเนี่ยถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเป็นการด่วนแล้วค่ะขณะที่นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมค่ะได้กล่าวถึงการเดินหน้าแก้ไขปัญหาความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ว่าได้มอบหมายให้กับผบ.ทบ.ปรับแผนทำงานเชิงรุกมากขึ้นซึ่งทั้งทหารและก็ตำรวจได้ประชุมร่วมกับหน่วยต่างๆในพื้นที่แล้วไม่มีปัญหาใดๆนะสามารถดำเนินการได้อย่างเต็มที่โดยให้รายงานความคืบหน้าและก็รายละเอียดเพิ่มเติมต่างๆภายในเจ็ดวันซึ่งไม่ได้กำหนดว่าภายในเจ็ดวันนี้ต้องจบนะแต่เพื่อให้รายงานความคืบหน้าเพื่อติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดรวมทั้งเพื่อให้หน่วยพื้นที่เนี่ยนะในพื้นที่เนี่ยได้ตื่นตัวในการปฏิบัติมากขึ้นซึ่งหลังจากนี้ค่ะทุกอย่างจะเป็นไปตามข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นค่ะแล้วก็ยอมรับว่าปัญหาชายแดนภาคใต้มีข้อมูลจำนวนมากและก็ไม่ตรงกันซึ่งจะต้องมีการพูดคุยกันอีกครั้งและต้องยอมรับว่าร้อนใจนะถามถึงมติครม.ที่สั่งการให้หาแนวทางยกเลิกการประกาศใช้กฎอัยการศึกในพื้นที่สี่จังหวัดภาคใต้นายภูมิธรรมก็ยืนยันนะบอกว่าครม.ยังไม่มีมติให้ยกเลิกแต่เป็นเพียงข้อเสนอของภาคเอกชนที่เห็นว่าสถานการณ์เป็นปกติแล้วและเพื่อให้การทำกิจการค้าขายดีขึ้นจึงมีข้อเสนอให้ครม.
พิจารณาแล้วก็ได้หารือกันไปแล้วนะแต่ล่าสุดเนี่ยกลับมีเหตุการณ์ความรุนแรงเกิดขึ้นอีกค่ะจึงต้องทบทวนข้อเสนอใหม่อีกครั้งทำให้การหารือที่นัดหมายไว้เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาต้องเลื่อนออกไปก่อนค่ะเพื่อให้เจ้าหน้าที่ได้ปฏิบัติงานอย่างเต็มที่แก้ปัญหาในพื้นที่ก่อนนะซึ่งก็ได้มีการพูดคุยปัญหานี้กับแม่ทัพภาคที่สี่ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้าและสอบตเพื่อร่วมกันแก้ไขปัญหาการทำงานในพื้นที่ของทหารตำรวจไม่มีช่องว่างเพราะถือว่าเป็นภารกิจที่ต้องทำโดยไม่มีการข้ามรุ่นนะแล้วก็เรื่องที่เข้ารับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็ไม่เคยพบปัญหานี้ด้วยค่ะนอกจากนี้ค่ะได้พูดถึงความคืบหน้าของกระบวนการพูดคุยเพื่อสันติสุขนะซึ่งนายภูมิธรรมก็ระบุนะบอกว่าหากชัดเจนว่าสามารถควบคุมเหตุการณ์ความรุนแรงได้เนี่ยก็จะมีการพูดคุยเบื้องต้นเนี่ยกำลังจะหารือกับผู้อำนวยความสะดวกนะที่นายกมาเลเซียตั้งขึ้นนะตามที่นายกรัฐมนตรีไทยและมาเลเซียได้หารือกันไว้ซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะโดยทั้งสองประเทศจะเดินหน้าแก้ไขปัญหานี้ร่วมกันอย่างเต็มที่นะหากยังมีความรุนแรงเกิดขึ้นก็จะพิจารณาอย่างเด็ดขาดว่าทางการมาเลเซียจะให้ความช่วยเหลือไทยได้อย่างไรบ้างค่ะไทยต้องพูดคุยกับผู้นำตัวจริงของกลุ่ม บี อาร์ เอ็น เท่านั้นซึ่งที่ผ่านมาก็ไม่ได้หมายความว่าเป็นตัวจริงหรือไม่แต่พบว่ากลุ่มนี้ไม่มีอำนาจในการหยุดยั้งสถานการณ์โดยเฉพาะการกระทำที่รุนแรงได้ค่ะเมื่อทำไม่ได้ก็ไม่รู้จะคุยอย่างไรนะซึ่งขณะนี้เร่งประสานกับหลายฝ่ายต้องพิจารณาว่ามีส่วนใดบ้างที่จะทำให้มีการพูดคุยเนี่ยบรรลุผลนั่นเองนะคะและเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอาคาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอาคาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนัน ตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ